ทำแปลงทดลอง ปลูกผักนะฮะเพื่อ ใช้ในการ ทดสอบ สารเสริมประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์ไมโครมิกของบริษัทยูมิพัฒน์นะครับ เริ่มต้นจากการขุดดินก่อนครับวันนี้ครับเชิญนะครับ
ครับหลังจากนั้นก็ตากดินประมาณ 3 วันนะครับ แล้วก็ขึ้นแปลงนะครับ ก็ รดน้ำก็เตรียมปลูกแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็หว่านเมล็ด มีผักกาดแล้วก็ต้นหอมกระเทียมแล้วก็ผักโขมนะครับ ใบแมงลักที่ปลูกลงไปแล้วก็ผักชีนะครับ ก็ปลูก ทดสอบดูเป็นแปลง ทดสอบพืชผักสวนครัว นะครับ ของ จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ผ่านไป 6 วันนะครับ หลังจากปลูกขึ้นมา แปลงผักนะครับ ที่มุกดาหาร ตอนนี้กำลัง ใช้ระบบให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะใช้สารซุปเปอร์ไมโครมิกในการดูแลพืชผัก สวนครัวนี้นะครับ วันนี้กำลังให้น้ำอยู่ครับ
อันนี้อายุผัก ปลูกได้ 7 วันนะครับกำลังขึ้นมีต้นหอมแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นกระเทียม แล้วก็ ผักกาดนะครับ ผักกาด ก็กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ มะละกอ มะเขือนะฮะจะปลูกเป็นแนวไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ปลูกเพื่อทดสอบ สารเสริมประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์ไมโครมิกนะฮะ แต่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เดี๋ยวให้โตกว่านี้นิดเดียวจะลองฉีดดูครับ อันนี้กำลังขึ้นนะครับ เป็นแปลง สาธิตนะครับ ส่วนนี้จะเป็นผักกาด นะครับ นี่คือแปลงผักกาด มี 2-3 แปลง แล้วก็ บางส่วนจะเป็นบวบนะครับ ปลูกไว้ริมรั้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นผักโขมกำลังออกนะครับ นี่กำลังงอกขึ้นมาต้นเล็กๆ เห็นไหมต้นเล็กๆจะเป็นบวบนะครับปลูกไว้ริมรั้วกำลังขึ้น อายุได้ประมาณ 7 วันนะครับ ปลูกได้ 7 วันก็งอกแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตแปลงสาธิตสารซุปเปอร์ไมโครมิกของบริษัทยูมิพัฒน์กันอีกครั้งนึงครับอันนี้แปลงผักเพิ่งปลูกได้ 10 วันนะครับ แล้วก็ เพิ่งฉีดสารซุปเปอร์ไมโครมิก ไป เมื่อวานนี้ฮะ โอ้ผล เห็นผลชัดเจนนะใบเขียวขึ้นนะครับ ต้นหอมก็เขียวขึ้น ต้นใบกระเทียมเนี่ย รู้สึกใบจะใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยใบใหญ่ขึ้นเลยครับนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตดูอีกสัก 2-3 วัน อันนี้อายุได้ประมาณ 10 วันนะครับ อันนี้เป็นแปลงผักกาดสร้อยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงผักกาดสร้อยนะครับ ก็ อันนี้ก็เพิ่งฉีดได้ครั้งเดียวนะครับ ฉีดเมื่อวานนี้แต่มาดูผลวันนี้ก็ เริ่มแตกใบขึ้นนะครับ เร็วเหมือนกันนะครับนี่เป็นแปลงผักชีนะครับ ตัวนี้ ก็ จากแกนก็เริ่มมีใบขึ้นมานะครับ เดี๋ยว 2-3 วันจะดูผลอีกทีหนึ่งนะครับ แปลงนี้จะเห็นชัดเจนเป็นผักกาดขาวปลีนะครับ ตัวนี้ ก็ แต่ก่อนใบยังไม่ขึ้นนะครับ พอฉีดปั๊บใบขึ้นทันทีเลยครับ ขึ้นมา แตกเป็น ใบขึ้นมาแล้วใบแบบสดๆเลยครับ คือสีมันจะสดขึ้นนะครับ แปลงนี้ก็เป็นผักกาดสร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ สังเกตดูว่ามันจะขึ้น ใบจะสีสดขึ้นครับ แต่ต้องดูสัก 2-3 วันนะฮะ อันนี้เพิ่งเริ่มฉีดไปนะครับ ผักโขมก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เพิ่งปลูกนะครับ ได้ประมาณ 7 วันก็เริ่มงอกขึ้นมานะครับ เนี่ยงอกขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้ต้องดูผลอีกทีหนึ่งนะครับ บวบนี้ดูใบเขียวขึ้นนะครับ เห็นชัดเลยว่าเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็ใบใหญ่ขึ้นครับ ครับ อันนี้จะเริ่ม ฉีดได้1ครั้งนะครับ จะเขียวใบจะใหญ่ขึ้นเลยครับ <coughs> นี่ครับใบเขียวใบใหญ่ขึ้นชัดเจนเลยฮะกำลังจะแตก ใบขึ้นมาอีก1ใบนะครับ ปกติยังไม่แตกนะครับ พอฉีดปั๊บ วันดูอีกวันหนึ่งเริ่มแตกทันทีเลยครับ ครับ อันนี้คือเป็นแปลงทดลองนะ เป็นแปลงสาธิต ทำเพื่อทดสอบสารซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ ก็จะดูผลระยะ ว่า สำหรับพืชแต่ละชนิดได้ผลขนาดไหนนะครับ ตอนนี้อายุประมาณ 10 วัน อันนี้ต้นหอมนะครับ ที่ปลูกได้ประมาณ 12 วันนะครับ เพิ่งฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกไป1ครั้งนะครับ ก็รู้สึกว่า จะแตกใบเยอะขึ้นมากเลยนะ เพราะว่าฉีด ซุปเปอร์ไมโครมิกเป็นวันที่2นะครับ ในแปลงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นแปลงผักกาดสร้อยนะครับ ก็ฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกเป็น ครั้งที่1นะฮะ เป็นวันที่ ฉีดไป วันนี้เป็นวันที่2แล้วครับ ก็แตกใบขึ้นเยอะเลยครับ ก็สังเกตว่าวันแรกนี้ยังไม่เยอะนะครับ วันนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงผักกาดนะกวางตุ้งนะครับ ก็ลองฉีดดูพร้อมกันนั่นแหละครับ ก็เป็นวันที่ ฉีดได้2วันนี้ครับ ก็แตกใบ ขึ้นมาเยอะเลยครับ โตเร็วมากครับ หลังจากฉีดแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะครับ ของ ซุปเปอร์ไมโครมิกของบริษัทยูมิพัฒน์นะครับ อันนี้คือ แปลงทดลองแปลงสาธิตดูนะครับผม แปลงนี้จะเป็นผักกาดขาวปีนะครับ อันนี้ก็ฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกไป ได้2วันนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเริ่มใบเขียวขึ้นทันทีเลยครับ หลังจากฉีดไปได้2วัน ก็เห็นผลชัดเจนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับกำลัง test อยู่ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ